สวัสดีครับอยู่กับช่องสาว ดั้มซิ่งครับวันนี้ก็ เก็บเกือบจะเรียบร้อยแล้วครับเตรียมตัวครับ เก็บรายละเอียด ติดสติกเกอร์เต็มคันแล้วครับ ไม่ไม่เอาเยอะครับเอานิดๆหน่อยๆพอ ผมว่ารถมันสวยอยู่แล้วครับสติกเกอร์ นิดๆหน่อยๆก็พอครับ อืม สเราเขาสั่ง สติกเกอร์ช่องเขามาใส่ ติดร่มแล้วครับ เรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูอะไรที่เราสั่งเพิ่มครับ เถ้าแก่น้อยจัดให้ครับ นี่ เถ้าแก่น้อยจัดให้ครับ อันนี้เป็นเลเซอร์ครับ ทีแรกเอาสีแดงครับสีแดงมันไม่ขึ้นครับเปลี่ยนสีให้ใหม่ครับ อ๋อองจัดให้ครับ มันก็เป็นถังไฮดรอลิกธรรมดาครับแต่ว่า เราสั่งตัดเลเซอร์ครับตัดเลเซอร์แล้วก็ตัดแปะ มัน สวยกว่าสติกเกอร์ใส่ครับเอาดูครับ ทีแรกแปะไปเลยครับแต่ว่ามันไม่ขึ้น ก็ฝั่งนี้ครับ นิดหน่อยครับ พอดูได้ไหมครับ อ่ะเก็บสีปั๊มเรียบร้อย เดินทางลำบากครับช่วงนี้ ก็เริ่มไล่ให้ดูนะครับนี่ไล่ดูเลยตั้งแต่จูเนียร์นะครับจูเนียร์อ่า จูเนียร์ทรงของอู่ครับนี่ สวยครับแล้วก็ สติกเกอร์ของอู่ครับ นี่แล้วก็สติกเกอร์ที่เราสั่งครับ ก็ขอฉีกนะครับ เดี๋ยวว่า เอ่อ ทำไมไม่ เจ โอ ไม่ตลาดกับเขาครับ ผมว่าถ้าเรา ซื้อใช้งานนะครับ ก็มีช่างในก็บอกครับ ถ้า ซื้อใช้งานนะผมก็หลอกๆถามช่างในครับว่าอู่นี้ผ่านไหม ช่างในบอกว่า ถ้าซื้อใช้งานไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ผ่านครับ ถ้าว่าไม่เน้นขายต่อครับ มันข้อเสียของรถอู่ไม่ดังก็คือว่า มันขายต่อ ไม่ค่อยได้ราคานะครับ แค่นั้นนะครับ มันเป็นค่านิยม ที่จริงรถแต่ละอู่มันไม่ต่างกันมาก แล้วจะให้ผมพูดว่าอู่นั้นดี อู่นี้ดี เราพูดไม่ได้ครับ คนเล่นรถเกี่ยวจริงๆอ่ะ เขารู้ดีครับ คนที่เขามีรถเกี่ยว เขาจะไม่พูดว่าอู่นี้ดีกว่า อู่นี้ดีกว่าครับ ส่วนมากก็จะเป็นคนอื่นแล้วก็วิเคราะห์ไปตามความรู้สึกตัวเองครับ มัน มันติ่งไม่ได้ครับ มันยังไงล่ะ ผมชอบอู่นี้ผมก็จัดอู่นี้ครับ ใครชอบอู่ไหนจัดครับ มัน มันไม่ต้องมาว่ากันว่า อู่นั้นดีกว่า อู่นี้ดีกว่า มันเป็นเหมือนว่าเราจะไป ด้อยค่าของแต่ละอู่มันก็ไม่แฟร์ ไม่ ไม่ถูกเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นแบบถังเดิมๆนะครับ อันนี้แบบถังเดิมนะครับ ที่เรา ที่ของอู่จัดให้ครับ อันนี้เราสั่งเพิ่ม สั่งเพิ่มเราต้องจ่ายตังค์นะครับ ไม่ใช่ว่า เอ่อ จะสั่งสั่งอย่างเดียวไม่ใช่ครับ เขาคิดเท่าไหร่ก็ไม่ว่าครับ เดี๋ยวขัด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 ก่อนจะสวย อ่ะ ขัดออกแล้วครับ เงาเงาไหม อ่ะ เออ อยากแต่งเหมือนกันครับ เห็นคลิปที่ลงไปให้ดูครับ มีแต่พวกมาวิจารณ์ครับ บอกว่า ปาก ปากฉลามนี้มันต้องแต่งนะครับ มันต้องตัดใหม่ครับ ตัดให้มันจิกลงล่าง บางทีก็ บางคนก็บอกว่าเกี่ยวดีๆยังไงก็ไม่หมด มันไม่หมดครับ มันต้องแต่งครับ แต่ง แต่ก็ต้องดูอุปกรณ์หมดเยอะเหมือนกันครับ ตรงนี้ นี่มีวาล์ว ฮะ ดูเถ้าแก่น้อยมาไล่ให้ใหม่นะครับนี่ มาไล่อากอนให้ใหม่นะครับดูครับ เอ่อชอบส่วนตัวก็เป็นจุดนี้ครับจุดนี้ครับที่โล่งครับมันโล่งครับโล่งมากครับ ไม่มีถังไฮดรอลิกมาบังตรงนี้ ส่วนมากเวลาจะมาซ่อมมาอัดจระบีจุดนี้มันมันง่ายครับ จุดนี้มันต้องโล่งจริงครับ แล้วก็ เปิดได้ครับหม้อน้ำเปิดได้ถังไฮดรอลิกเขาอยู่นี่ครับ แล้วเขาแบ่งนะครับเนี่ย เขาแบ่งเป็นสองพักนะครับ เดี๋ยวจะเสร็จแล้วครับน่าจะ ใกล้จะได้เดินทางแล้วครับ ช่างในครับช่างในก็เพิ่งมาแก้กำมะนาเมื่อเช้านี่ครับ มาแก้ให้ใหม่ครับ แต่ก็ ไม่รู้จะยังไงครับเพราะว่า เอ่อข้าวข้าว ข้าวตายตายเยอะแล้วครับตอนนี้ไม่รู้จะมีข้าวเกี่ยวหรือเปล่าออกรถไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับน่าจะได้เดินทางกลับครับ อ่ะ เจอกันครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ